ดาราหนุ่มชื่อดังชี้แจงประกาศโสดแล้ว หลังภรรยาประกาศตามตัวมาหย่า ก่อนหน้านี้ช่วงปลายปี หกสี่ ภรรยาของนักแสดงหนุ่มอาร์ตี้ธนฉัตรโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัวจบความสัมพันธ์กับหนุ่มอาร์ตี้แล้ว พร้อมประกาศตามหาตัวสามีหนุ่มมาเซ็นใบหย่า หลายคนช็อกเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคู่ ล่าสุดอาร์ตี้ธนฉัตรตุรยฉัตรเปิดใจครั้งแรกกับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ หลังคัมแบ็กวงการเต็มตัวอีกครั้ง ผลงานหนังเรื่องใหม่ The Lake บึงกาฬ ได้เผยถึงสาเหตุที่ยุติชีวิตคู่กับภรรยาสาว หลังแต่งงานกันมา สี่ ปี พร้อมกับเผยถึงรอยสักรูปหน้าอดีตภรรยา ที่ตอนนี้สักทับเป็นรูปกอริลลาแทนแล้ว ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นประเด็น เพราะเราไม่ได้ทำงานในวงการมาหลายปีแล้ว มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมา ทำให้เราฉุกคิดด้วยว่า หรือสุดท้ายแล้ว ต่อให้เราออกมันยังไง ก็ยังเป็นอยู่ ก็กลับมาทำงานซะเลย ผมมารู้ว่ามาเหมือนกันว่ามันมีการโพสต์ แต่ผมไม่ได้อ่าน เพราะผมไม่อยากรับรู้อะไร ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วกัน ให้เป็นทางผู้ใหญ่เขานัดแนะกันเองดีกว่า หย่าหรือยัง ยังครับ ก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกัน ยังติดตรงนี้แหละครับ ถ้าถึงณเวลานั้นก็ไปหย่ากัน เอาจริงๆ ผมมองว่าถ้านัดเซ็นน่ะ มันก็ได้แหละครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดอะไร ตัวผมไม่มีปัญหา ทางตัวผมพร้อมอยู่แล้ว จริงๆ ต่างคนต่างใช้ชีวิต มันก็ควรจะจบทุกอย่างได้แล้ว ผมไม่พูดถึงเขาดีกว่า ตัวผมทุกวันนี้ก็มีความสุข แต่ถ้ามันจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็คงแบบแฮปปี้จะได้ทำอะไรก็ได้ ไม่มีมือที่สามเป็นปัญหาของคนสองคน มีผู้ใหญ่หลายๆคนบอกผมว่าสุดท้ายถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าทุกคนเข้าใจแบบนี้มันก็โอเค แต่บางคนเขาจะแบบว่าทำไม เพราะอะไร ซึ่งเราไม่อยากไปพูดถึงมัน ไม่มีมือที่สามครับ ถามถึงรอยสักรูปหน้าภรรยาตรงอกข้างซ้ายจะทำยังไง ถ้าซาดิสหน่อยก็เลเซอร์ก็ได้ ถ้าไม่ซีเรียสเก็บไว้ก็ได้ มองว่าเป็นงานศิลปะก็ได้ หรือจะแก้ด้วยการสักทับก็ได้ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ทำอะไร ไม่ใช่ว่าอยากจะเก็บไว้หรืออะไร ผมมองให้มันเป็นงานศิลปะ แต่คนรอบข้างหลายๆคนเขาก็บอกว่า ต่อให้มองเป็นงานศิลปะมันก็อยู่ที่ตัวมึง เพราะฉะนั้นแล้วหาทางเถอะ จะลบจะทับหรืออะไรก็ได้ ผมเลยมานั่งคิด เรามองงานศิลปะ เราคนเดียวมอง คนอื่นเขาไม่ได้มอง หลายเสียงคงดีกว่าเสียงเดียวแหละ มันก็เกิดการแก้งาน ผมไม่ลบเพราะมันเจ็บ สักทับน่าจะดีกว่า เพราะส่วนตัวเป็นคนชอบงานสักศิลปะอยู่แล้วด้วย ช่างปวดหัวอยู่ครับ ส่งแบบไปให้เขาก็ทำมาให้หลายแบบ โจทย์คือไม่ให้เห็นโครงเดิม เคาะมาแล้วได้เป็นกอริลลาใหญ่มาจาก มากจนผมตกใจ เฮ้ย ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ทำไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆ หลังจากจบอันนี้ก็คงพักโดนเข็มไปอีกหลายปีมันเจ็บครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะสักไหม มันไม่มีใครคิดหรอกครับ เราไม่ไม่รู้อนาคต ถ้าเรารู้เราก็คงไม่ใช่ว่าไม่ทำ ถ้าเรารู้อนาคตเราก็คงไม่ต้องรู้จักที่ผ่านมา ไม่ต้องรู้จักกันน่าจะดีกว่า เข็ดกับความรัก ไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่กับใคร ณ ตอนนี้มันยังเข็ด ยังไม่คิดที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครเลย ทุกวันนี้พักเลยไม่เอาแล้ว มีความสุขชีวิตโสด เราได้ใช้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมา เราต้องเป็นตัวของตัวเอง มันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูก มันมีความสุขมากๆ คนรอบข้างก็จะคิดว่าเราต้องทุกข์แน่ๆเลย เครียดแน่เลย เราบอกว่าเราไม่ทุกข์ ไม่เครียด การที่เราอยู่บ้านเราก็มีความสุข เราอยู่กับพ่อแม่ ณ ตอนนี้ผมเอาแค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว ได้ทำงานในสิ่งที่เรารักก็พอแล้ว วันที่เราเลือกที่จะใช้ชีวิต เราก็ไม่ได้ไปป่าวประกาศบอก พอวันที่เรารักยุติ เราก็อยู่ของเราปกติอย่างเงี้ยครับ